เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ได้ถูกถ่ายทอดจากเพื่อนของเบิร์ดสมัยเรียนมหาวิทยาลัยครับ
ครับ
ค่ะ
เอาเป็นว่าเขาชื่อพีแล้วกันนะครับ
ค่ะ
อืม
<laughs> เขาเล่าว่าตอนที่สมัยเขาเรียนมัธยมเนี่ยเขาจะเรียนโรงเรียนที่อยู่แถวย่านเซ็นทรัลลาดพร้าว
ค่ะ
อืม
แล้วบ้านเขาก็จะอยู่ตรงเดลินิว
อืม
ครับ
ครับ
ใช่
แล้วทีนี้คือ ตกเย็นเนี่ยเขาก็จะนั่งรถเมล์กลับ จากเซ็นทรัลลาดพร้าว
ค่ะ
เพื่อที่จะเดินทางกลับบ้าน ผ่าน วัดเสมียนผ่าน
อ่า
เกษตรศาสตร์อะไรไปจนไปถึงบ้านเขา
อืม
แล้วทีนี้วันแรกเป็นวันจันทร์เขาก็นั่งรถเมล์มาผ่านตรงหน้า ป้ายวัดเสมียนนารี
ครับ
อืม
เขาก็มองไปนอกหน้าต่าง เขาก็เห็น ผู้หญิงคนหนึ่งแบบดูสะดุดตาเลยคือเป็นแบบว่าผู้หญิงที่หน้าตาดีว่าง่าย
อ่า
อืม
เฮ้ย โห ผู้หญิงคนนี้หน้าตาดีพอคิดปุ๊บเหมือนผู้หญิงคนนั้นเขาก็หัน หน้าขึ้นมามอง ไอพีเนี่ยเพื่อนผมอ่ะ
อ่า
อืม
หันมามองปุ๊บแล้วก็มอง จนแบบว่ารถผ่านไปเลย เขาก็ไม่ได้คิดอะไรเพื่อนผมก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วทีนี้ พอผ่านไปวันอังคาร กลับบ้านเหมือนเดิม ซึ่งเวลาในการที่เรากลับบ้านเนี่ยมันอาจจะมีเหลื่อมล้ำกัน
อืมไม่ตรงเวลา
อย่างบางทีบางวันอาจจะเตะบอลตอนเย็นอะไรอย่างนี้หรือว่ามันคือจะไม่ตรงซะที
เออ
ครับ
เดียวกลับมาปุ๊บก็ อันนี้ยืนอันนี้เป็นแบบว่าคนเยอะหน่อยก็ยืนผ่านหน้าตรงป้ายวัดเสมียนเหมือนเดิม
อืม ค่ะ
เฮ้ย เจออีกแล้ว
เอา
เอา
เจออีกแล้ว
เนื้อคู่หรือเปล่า
เธอแต่ที่มันแปลกคือ พอไปถึงตรงนั้นนะคือเหมือน ผู้หญิงเขาหันมามอง ไอพีตลอด
อ
เหมือนเขายืนรอเลืย
ม
ใช่แล้วยืนอยู่ตรงที่เดิมอยู่ตรงที่เดิมตรงจุดนั้นตลอดแต่ว่า อย่างอื่นอาจจะเปลี่ยนไปคนแบบว่าแต่ว่าผู้หญิงคนนี้จะยืนอยู่ตรงจุดนั้นตลอด
อืม ครับ
อืม
แล้วก็สายตาก็มองเหมือนเดิม มองเพื่อนผมเหมือนเดิมก็
อืม
รถก็ผ่านไปแบบเฮ้ย เฮ้ย แม่งอะไรปะวะเนี่ยอ่ะทีนี้มาถึงวันพุธ กลับบ้าน เหมือนเดิม เจออีก ยืนอยู่ที่เดิมเลยครับมองสบตากัน จนถึงวันพฤหัสก็เป็นอย่างนั้น
ชุดเดิมไหมพี่
ชุดเดิม
ทุกอย่างเหมือนเดิมหมด
ใช่ ทีนี้พอถึงวันศุกร์ เขากะว่าเดี๋ยววันนี้จะลงละ
อ่า
จะลงต้องเจอแน่นอน
อืม
จะต้องลงไปทักทายหน่อย
ครับ
พอ มาถึงปุ๊บ ก่อนที่จะเห็นผู้หญิงคนนี้ตรงรถเมล์จะไม่ได้จอดตรงป้ายพอดีมันเหมือนรถต่อกันหลายคันเขาก็ลง
ครับ
เขาก็ไปเดินไปหาพยายามหา ก็ไม่มี
อืม
แล้วก็พอวันจันทร์ อีกอาทิตย์หนึ่งก็พยายามหาคือสรุปแล้วคือไม่ได้เจอ
อืม
ผู้หญิงคนนั้นอีกเลยครับ
อืม
คือไม่เคยเจออีกเลย
อืม
ฟังจบแล้วใช่ไหมล่ะเรื่องหลอนเรื่องผีๆจากอังคารคลุมโปงเอ้าฟังจบแล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย
อังคารคลุมโปง X